คอนซุง ชุดตรวจโควิด สิบเก้า ใช้สำหรับทดสอบหาแอนติเจนจากน้ำลายด้วยตนเอง สะดวก รวดเร็ว รู้ผลภายใน สิบห้า นาที ข้อแนะนำก่อนการทดสอบ ห้ามทานอาหาร ห้ามดื่มน้ำ ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามเคี้ยวหมากฝรั่ง อย่างน้อย สามสิบ นาที ก่อนการทดสอบ อุปกรณ์ภายในกล่อง ขั้นตอนการทดสอบ หนึ่ง เปิดฝาหลอดน้ำยาทดสอบ สอง นำกรวยบ้วนน้ำลาย เสียบลงในหลอดน้ำยาทดสอบให้แน่น สาม บ้วนน้ำลายลงในกรวยให้ถึงขีดระดับเลขสอง โดยการเก็บตัวอย่างน้ำลาย ให้ขาก กระแอม หรือไอ จากลำคอสองครั้ง เพื่อให้น้ำลายออกมาจากบริเวณลำคอ เนื่องจากปริมาณไวรัสจะมีมากในบริเวณดังกล่าว สี่ ถอดกรวยบ้วนน้ำลายออกจากหลอดน้ำยาทดสอบ และปิดฝาหลอดน้ำยาทดสอบให้แน่น จากนั้นให้นำกรวยบ้วนน้ำลายใส่ถุงให้มิดชิด ห้า เขย่าขวดขึ้นลงประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้ง เพื่อให้น้ำลายและน้ำยาทดสอบผสมเข้ากัน จากนั้นให้นำหลอดดูดน้ำลาย ดูดน้ำลายที่ผสมน้ำยาทดสอบในหลอด หก หยดน้ำลายที่ผสมน้ำยาทดสอบลงในแผ่นทดสอบประมาณ สาม หยด โดยให้วางแผ่นทดสอบในแนวราบกับโต๊ะ และรอผลภายใน สิบห้า นาที คำเตือน ให้อ่านผลทดสอบภายใน สิบห้า นาที และไม่ควรอ่านผลทดสอบที่เกิน สิบห้า นาที ซึ่งอาจได้ผลทดสอบที่ไม่เสถียร การอ่านผลทดสอบ positive หรือผลทดสอบเป็นบวก หมายถึง พบเชื้อ โดยแถบเส้นสีแดงจะขึ้นบริเวณแถบตัว C และแถบตัว T หมายเหตุ ความเข้มหรือจางของแถบเส้นสีแดงตัว T อาจไม่คงที่ แต่ให้ถือว่าผลทดสอบเป็นบวกเสมอ Negative หรือผลทดสอบเป็นลบ หมายถึงไม่พบเชื้อ โดยแถบเส้นสีแดงจะขึ้นบริเวณแถบตัว C แต่แถบตัว T จะไม่มีเส้นสีแดงขึ้น หมายเหตุ หากผลทดสอบไม่พบเชื้อ เชื้อไวรัสอาจมีปริมาณที่ต่ำมาก โดยชุดตรวจไม่สามารถตรวจพบเชื้อได้ Invalid หรือไม่สามารถอ่านผลทดสอบได้ โดยจะไม่มีเส้นสีแดงปรากฏบนแถบทดสอบ หรือแถบเส้นสีแดงจะขึ้นบริเวณแถบตัว T เพียงอย่างเดียว แต่จะไม่ปรากฏแถบเส้นสีแดงบริเวณแถบตัว C สาเหตุโดยมากเกิดจากการใช้ตัวอย่างน้ำลายที่ไม่เพียงพอต่อการทดสอบ หรือวิธีการใช้ชุดตรวจนี้ไม่ถูกต้อง ให้ทดสอบอีกครั้งด้วยชุดตรวจใหม่ คำแนะนำและข้อควรระวังเพิ่มเติม หนึ่ง คอนซุง ชุดตรวจโควิด สิบเก้า ใช้สำหรับทดสอบหาแอนติเจนจากน้ำลาย ใช้สำหรับวินิจฉัยภายนอกร่างกายเท่านั้น สอง ชุดตัวอย่างและชุดอุปกรณ์ที่ใช้แล้วทั้งหมด มีความเสี่ยงในการติดเชื้อ ควรปฏิบัติตามขั้นตอนการทิ้งอย่างเคร่งครัด สาม ชุดตรวจนี้จะตรวจหา Nucleocapsid Protein และผลการทดสอบจะไม่สามารถบ่งบอกสายพันธุ์ของ SARS โคโรนาไวรัส ทู ได้ สี่ การใช้ชุดตรวจเหมาะสำหรับการตรวจคัดกรองเบื้องต้น หากเชื้อไวรัสมีปริมาณที่ต่ำมาก หรือมีเชื้อน้อย หรือเพิ่งได้รับเชื้อ ชุดตรวจอาจไม่สามารถตรวจพบเชื้อได้ ห้า กรณีมีผลทดสอบเป็นบวก แนะนำให้กักตนเองออกจากผู้อื่น และตรวจหาเชื้อโดยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลเพื่อยืนยันผลอีกครั้ง หก หากผู้ใช้ชุดตรวจมีผลทดสอบเป็นลบ แต่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือมีความเสี่ยงสูง แนะนำให้ทดสอบซ้ำอีกครั้ง ภายใน สามถึงห้า วัน ขั้นตอนการทิ้งชุดตรวจที่ใช้แล้ว ให้นำแอลกอฮอล์หรือน้ำยาฆ่าเชื้อ ราดหรือฉีดลงในอุปกรณ์ทดสอบ เช่น กรวยบ้วนน้ำลาย และชุดตรวจ ก่อนนำใส่ถุง และปิดให้สนิท ควรทิ้งในถุงสีแดง โดยมัดปิดปากถุงให้แน่น หรือเขียนหน้าถุงว่าขยะติดเชื้อ จากนั้นควรนำชุดตรวจที่ใช้แล้ว แยกทิ้งจากขยะทั่วไป โดยแยกทิ้งในถังขยะที่รองรับขยะติดเชื้อ หรือแจ้งไปยังหน่วยงานจัดการขยะท้องถิ่น หรือสำนักงานเขต เพื่อเข้าจัดเก็บอย่างถูกหลักการกำจัดขยะติดเชื้อ